เจ้าก็เฮ็ดกินเป็นบ่ล่ะ
เป็นแต่ต้มหมี่อะไรเฮ็ดต้ม
<laughs> บ่ กลัวไข่ได้ซะ บ่เป็น <laughs> ให้อ้ายเฮ็ดให้กินบ่ โอ้โดย ไอ้ธงเฮ็ดกินแซ่บอยู่บ่ แซ่บแม่นบ่ย่องเอาสิบ่จัก <laughs> เคยกินฝีมือเอื้อยตีบ่เอื้อยได้ตีบ่บ่เคย ฮันเด้ จะให้เอื้อยเฮ็ดให้กินอยู่บ่ อยาก <laughs> โอเคเน้องพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเบาเตียง มาส่งน้องลาตีเพิ่นมาแต่หม่องปุกเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาส่งน้องเราเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เบาเตียงก็สิขอตัวกลับพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิผ่านเมื่อพุ่นแหละ ผ่านเมื่อก็สิแวะเบิ่งน้องธงกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบาเตียงผ่านมาเมื่อกี้นี่เห็นน้องเพิ่นนึ่งข้าวอยู่เนาะ น้องเพิ่นคงสิพักเรียนแล้วก็ออกมาหาอ้ายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิแวะเบิ่งทักทายถามไทย น้องเพิ่นเนาะเด็กน้อยก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ย <sighs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ มาฮอดหม่องเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวจันอ้าวบ่าวจันเห็นยัง <laughs>
สบายดีเลยพี่น้อง หนึ่งเข้าเฮ้ยพี่น้องเลย
โอ้
ทางน้องอันน้องทง
ใช้น้องเพิ่นไปใช้ค่ะ
อยู่ข้างในผู้พี่น้อง
นึ่งข้าวบ่นี่น่ะ
คนกุ้มอยู่
โอ้ผ่านมาเมื่อกี้นี่เห็นน้องเพิ่นกำลังจุไฟอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นั่นแหละ
อ๋อ
กำลังอาย เนาะ นี่ดิ
อ้าวพอดีแล้วกินข้าวแลงนำกันเลยใช่มื้อนี้เนาะ
ว่าจะสุ่มไพ่ว่าจันก็จะว่าไพ่ไม่หม้อแล้วไปจัก
<laughs>
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังอยู่นี่
ใช่ น้องเพิ่นอยู่นำกันเบิดสองได้บ่
แม่น มันฮ้อนอยู่ข้างในผู้ออกมานอก
อ้าวสบายดีสบายดีบ่ทง เก็ดผมรอแท้บัดนี้ว้าเธอสบายดีล่ะ หากออกมาบ่ ออกมาได้จักมื้อแล้ว บ่ได้เจอแต่หึงพี่น้องเอ้ย นักเรียนเฮาเนาะ บ่ นึ่งข้าวกินกับหยังล่ะนี่ ได้หยังแนวกินมื้อนี่ <laughs> มาพี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะมันมืดเนาะบ่มีหันหม่องนั่งหม่องพักหม่องเซา
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ย โดย คืออันนั้นบ่อันน่ะบ่ทงเห็น อันเผาถ่านบ่
โดย
อ๋อเผาจุไม้บ่นั่นน่ะ
โดย
โดย น้องออกมาได้จักมื้อแหละ
น้องได้ออกมาได้3มื้อแล้ว
โอ้สามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแต่ในคลิปของเอ้ยบุญเพิ่นกับอันน่ะแล้วรับไปใช้มื้อน่ะก็เห็นเอ้ยบุญรับขึ้นขี่รถไปใช้ผ้าไปใช้
มื้อใด
ตั้งแต่หลายมื้อก่อนหั่นนะ
บ่แม่นพาไปเบิ่งอันดินเสาตีน่ะบ่
อ๋อพาไปเบิ่งดินแถวตี
โดย
โดยพาไปเบิ่งเห็นหยังเบิ่งซื่อๆนี่บ่
โดย
อ๋อ โดยเฮ็ดได้บัดนี้บ่นั่นบ่มันบ่เหงาบ่ เอาสตรีก็ <laughs> ไปอยู่ไกลเลยเนาะ
แม่นแม่น
สารตีไปอยู่ไกลเลยพี่น้องเอ้ยไปทิ่มมาทงไว้นี่เนาะโอ้ยสารตีก็ เดี๋ยวจักสิเฮ็ดจังไดเนาะบ่ทงก็สู้ไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นก็ยัง บ่ได้ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เพิ่นช่วยเหลือ ของสาวราตรีก็ พังเบิ่งไปเฮาก็พี่น้องเอ้ยหม่องบ่ทงเพิ่นเนาะ หวังว่าสักมื้อใดมื้อหนึ่งก็สิได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องราตรีเพิ่นก็ได้เฮือนและที่ไปแล้วตอนนี้เนาะยังแต่น้องธงกับน้องอีหล่าชื่อหยังก็ละบ่จนลืมมาแต่หึงแล้วบ่ได้ ชื่อลินกับน้องลินเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย มาเจอตั้งแต่แรกๆบ่เตียงก็ย้อนไปเบิ่งคลิปแรกๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้จักเดือนได้ 3-4 เดือนแล้วบ่หึงเติบอีหล่าไปเฮียนได้จักเดือนแล้วจำได้อยู่บ่3 เดือนนี่เลยโอ้จำได้กว่าบ่าวอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป็นหยังแน่แล้วกลับออกมานี่ล่ะ เป็นหนังสือ <laughs> ตอบได้ดีมาก <laughs> ตอบได้ตรงประเด็นเลยเขียนชื่อเจ้าของเป็นยัง
เลย
เป็นแล้วโอ้เขียนชื่อระเบ้านี่เป็นบ่สมมุตินี่ ชื่อระเบ้าชื่อหยังจักหรือบ่จำ
<laughs> บ่จื้อ
<laughs> แต่ชื่อบ่ระเบ้านี่ชื่อหยังชื่อบ่ ชื่อหยังระเบ้าชื่อหยัง ชื่อว่าเตียงโอเค จำได้พี่น้องแต่ว่าคือเขียนชื่อระเบ้านี่ยังบ่เป็นเนาะ โอ้บ่เป็นหยังซะเดี๋ยวก็เฮียนต่อไปมันก็เก่งเองแหละ คือควันแท้นี่ บ่ทง
ก็ไฟ
มัน
อันว่าคืนฝนตกห่ำบ่เตียงเมื่อคืนนี่เนาะทางนี้ก็แห้งว่าซั่น
พื้น อันนั้นได้ซะบ่ทง
นั่งลงละนั่งลงก็ได้
อันทานได้ซะ ทานบ่ได้ตู้ทานบ่หนึ่งข้าวนะ
นั่งลงก็ได้
<laughs> นี่พี่น้องมาเบิ่งเลือดเบิ่งตัวจริงนี่เนาะ เผาถ่านขายได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเจ้าของหนึ่งข้าวนี่หาพื้นเก็บพื้นมาใจ
เลย โอ้
เนาะ
พอขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
ตัวเองบ่ได้ใช้ครับ <laughs> โอ
โอ้
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
้ โดย
มันก็บ่พอสิหลายเนาะบ่ได้ก็เฮ็ดทานก็พอได้ขายพอได้ซื้อไปเล็กไปน้อยกินพี่น้องเอ้ย <laughs>
คือว่าผ่านมาช่วงก่อนๆนั้นก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดบ่บ่ทง
บ่
มัน
ช่วงนั้นเขาให้ไปช่วยเขาแบบ ก่อสร้างอิหยังแหละเขาให้ไปช่วย
โด
ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ด
ย แต่ก็ ฮะบัดนี้เบิดแล้วงานน่ะเนาะ
โดย
ก็เลยกลับมาเฮ็ดอีก
อืม
พี่น้องเอ้ย เนี่ยนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินสองคน เพราะว่า นอกอีหล่าสิออกมานี่จักมื้อล่ะ5 มื้อเอ้าถ้าสมมุติว่าอีก2-3มื้อแล้วว่าเอามาก็บ่ทันแล้ว <laughs> โอ้ยังดีพี่น้องเอ้ยมาแวะเห็นน้องเพิ่นก่อนมื้อนี้เนาะ เพราะว่าอีก2-3มื้อเพราะว่าหลังสงกรานต์นี่ก็เราก็สิได้เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย โดยอะมันพอสิกแล้วบ่
ยังจักหน่อย
อ๋อโดย พี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวนี่ก็มื้อนี้ยังบ่มีแนวกิน
โดย
อ๋อโดย น้ำมันนี่แหละผู้ทางหลังพุ่นละจับมาปิ้ง <laughs> มาต้ม <laughs> ได้จักตัวแล้วไก่เจ้าฮะ
ก็ยังคือเก่าแล้วเพราะว่าโตเอาซื้อมาก็มันบ่ทันได้ใหญ่
อ๋อ โดย พี่น้องเอ้ย เอ้า เบ้
แบ่กินหมักกัน
เบ้อันนี้กินอันนี้บ่
นั่นบ่เบิ่ง
อ๋อ
มากินใบ
กินมักบวบมักบวบเจ้าบ่ปลูกอันนี้
โดย
โอ้ โดย เบ้ไผนี่บ่ทง
แบ่อยู่ใกล้ๆนี่แหละเนี่ย
อ๋อเบ้ของเอื้อยเพิ่นนี้
โดย
โอ้ถ้ามีจักโตจักใดมาเลี้ยงนี่คือสิคักเนาะ พอมันมีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย อยากเลี้ยงอยู่บ่บ่ทง
ก็ได้เลยเด้ตัวหนึ่งเด้มันออกลูกเลย
ออกลูกแล้ว
โดย
โอ้โดย ก็ได้ตัวหนึ่ง
โดย
พี่น้องเอ้ย จักโตเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เนาะ โตเท่าไหร่บ่จานไทยมักกินปิ้งแบ้
แม่นี้โอ้โตเป็นล้านพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นเนาะ
ถ้าเป็นตัวเทิกนี่ตัวละล้านพุ่นแหละขายกันนะ
เนาะ
ถ้าเป็นเพศแม่ก็ ประมาณ7-8แสนเนาะบ่หลุดพี่น้องเอ้ยก็เป็นราคาอยู่ <laughs>
โด ย เพราะว่า แถวบ้านบ่เตียงก็หลายอยู่เนาะ ถ้ามีอาชีพนี่ก็คือเลี้ยงบงเลี้ยงแบ้นี่ก็ใครอยู่ได้เนาะ เพราะว่าหนึ่งมานี่เราเผาถ่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแบ้ไปนำนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแบ้มันก็เป็นราคาเนาะคันสิเว้าแล้วก็ได้ สมมุติว่าผู้แบบอันถนัดแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมีพอมัน มีแต่ป่าแต่ดอนน่ะมันมีใบไม้ใบตอกเนาะมันก็พออยู่ได้อยู่ อีหล่าอาบน้ำอาบในแล้วมื้อนี้ อาบแล้วโอ้เป็นจั่งใดอันถามก่อนนะบ่าวถามก่อนไปโรงเรียนน่ะ อันไปเข้าโรงเรียนนั่นล่ะม่วนอยู่บ่ ฮะ คือกันอยู่บ่กับอยู่กับไอ้ธง คือ <laughs> อันใดม่วนกว่ากันอยู่กับอ้ายกับไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก็ม่วน อ๋ออยู่นำอ้ายก็ม่วนบ่ อ๋อถ้าให้เจ้าเลือกนี่อันอย่างใดอย่างหนึ่งเจ้าสิเอาตัวใด อยู่นำอ้ายโอ้พี่น้องเอ้าบ่ทรงเพิ่นอยากสิกข้าว นี่พี่น้องเนาะ เบิ่งวิธีสิกข้าวของเพิ่น โอ้ สิกก็ง่าย
ขวดก็สิใหม่มาแล้วอันนี้เนาะ
โอ้หวดก็ใหม่เบิดแหละ ป๊าตั้งแต่ข้าวตะกี้เพิ่นรู้จักอันนี้บ่ แต่ว่าของใหม่แล้วบ่ตั้งแต่บ่เตียงมาแรกๆเพิ่นไปจักอันนี้
โดย มันพอใช้ได้อยู่เลยใช้ไป
โอ้ย ยังพอใช้ได้อยู่
โดย
<laughs> ยังบ่จำเป็นปานใดก็บ่อยากใช้ไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันฝนตกสิกะกบเขียดบ่ได้ออกบ่ปะทง เจ้าไปก้านอยู่บ่
ก็ออกอยู่แต่ว่าตอนนี้มันบ่ออกแล้วตอนฝนตกใหม่ๆน่ะมันออก
โดย ไปอันหาหยังมาสู่น้องกินน้องออกมา3มื้อ
ก็มีหมี่มีปูปลาเท่านี้แหละ
<laughs> บ่ได้ไปก้านบ่เขียด
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปก้านแล้วเพราะว่ามันบ่อยากออกเลยเขียดนะ
อึ่งบ่มีบ่แถวนี้
ก็มีอยู่แต่กี้เดี๋ยวนี้คือบ่ได้เห็นมันออก
อ๋อ
ฝนตกมานี่
มันใกล้ป่าใกล้หยังชงสิอึ่งชงสิออกเนาะ โดย ตั๊กกะตอกตั๊กกะแตนก็มีบ่แถวนี้เวลายามมันยามฝนยามนั้น
ตั๊กแตนยังน้อยอยู่มันบ่ทันได้ใหญ่
แต่เก่าก็พอมีอยู่เนาะ
โดย
โดย เห็ดปงเห็ดปวกก็ออกอยู่บ่
ออกอยู่
อ๋อช่วงสิหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็ดปวกอะ
เดี๋ยวบัดยามเห็ดปวกออกก่อนพี่น้องเอ้ยสิมา หาเห็ดปวกแถวนี้ <laughs> อันนี้แม่นไก่เจ้าเบิดบ่นี่
โดย
โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บ่ธรรมดาเลยมีฮอดแบ้พู้นเดี๋ยวนี้ <laughs> ออกแม่แพร่ลูกนี่ก็โอ้คักแล้ว เลี้ยงบุงเลี้ยงแบ้ ฟืนมันเปียกเนาะ
พื้นเปียก ฝนตกเนาะ
พอค้าขายถ่านบ่มีถ่านดังพี่น้องเอ้ยโอ้ย
เออ
สิได้คำเฮาบ่มาเห็นชีวิตจริงก็บ่ฮู้เนาะบ่จัน
แม่
ก็คิดว่าบ่ค้าขายถ่านบ่ชงสิถ่านบ่อึดหั้นนะพี่น้องชงสิบ่อึดใช้เนาะผัด กลับเป็นว่าบ่มีถ่านใช้
โดย
บ่มีฮอดถ่านดังขายเบิดบ่
โดย
ด้วยความที่ เฮาแบบว่ามันได้มาแล้วก็ มันบ่พอสิเอาไว้หั้นนะพี่น้องเนาะ คือกันกับอันบ่าวเตียงเคยไป ซื้อไข่มดดงมดแดงซอยพี่น้องในพิมพ์โต๊ะพิมพ์ทางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บางคนก็บอกว่าเจ้าของบ่ได้กินเอาไปขายเบิดเนาะเจ้าของกินหยังก็ได้จังซี้นะ ก็เอาไปขายก่อน บัดน้ำนี่ไปตักเอามาจะใช้บ่ทงนี่
อยู่น้อง
โอ้
น้ำหนอง
โดย จักอยู่ไสหนองก็บ่เตียงมาบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เด้ หนองอยู่ในใกล้ๆเด้สองหนองเคียงกันอยู่นี่
บ่ได้จักบกเลยบ่น่ะ
บ่ได้บอกเลย
โอ้คักแล้วนี่เนาะ ตลอดแล้งตลอดฝนพี่น้องเอ้ย น้องนาตีเพิ่นก็พอดีมาแต่ไสล่ะสบายดีดูล่ะ มาแต่ไสมาแต่เฮือนพู้นบ่ มาแต่โทรศัพท์ไปสากโทรศัพท์บ่ โอ้โดย เอาสุกแล้วหนึ่งข้าวบัดนี้
โดย
บ่เที่ยงไปพักไปคุยโทรศัพท์หน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ ช่วยแหละ
โดย
บ่มีแนวกินซ้ำ
มีแต่มีนะ
น้องนาตีมีหยังกินแลงมื้อนี้
ก็ขัวพังหั่นแหละ
ขัวผักคือกัน
ยังอยู่
เอามาแบ่งให้ว่าทงกินได้เด้อ ได้กินขัวผักแต่ว่าทงบ่มีแนวกินเลยพี่น้องมีแต่มีนั่นแหละ บ่จันเอาให้เนาะพี่น้องเนาะ อีหล่าวันมื้อนี้หลังสงกรานต์พู้นบ่เจ้าเข้าไปเรียน มื้อนี้วันหยังก็วันพฤหัสบ่
วันคาน
วันอังคาร แม่นบ่ แม่นบ่วันพุธแล้วว่าล่ะมื้อนี้ เบิ่งก่อนแล้วว่าเบิ่งก่อน วันพุธแม่นแล้ววันพุธมื้อนี้ โอ้นักเรียนกะ โอ้ยนักเรียนกะ จับมือจับมันผิดแหละ อีก2มื้อบ่เจ้าสิเข้านั่นล่ะ จะมื้อวันอาทิตย์บ่โอ้ก็ยังหลายมื้ออยู่สำวันพุธ พฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์โอ้อีก3มื้อ4มื้อพี่น้องเอ้ย ถ้าอีก3 4 5มื้ออ้ายมานี่ก็บ่เจอน้องแล้วนี่เนาะ โอ้เดี๋ยวอ้ายไปเอาขนมมาให้ก่อนเด้อซะเด้อ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ไกลๆเกะ ฮ้อนเด้
ฮู้ว่าร้อนก็ยังบ่ออก
โอเคเอาล่ะเอาขนมเด้อ เอาไว้กินเด้อ โดยสามได้เจ้าได้เข้าโรงเรียน <sighs> เนาะ อัน มีหยังแหน่อันน้องสมมุติว่าแนวกินแถวนี้นะใกล้ๆนี่บ่เจ้าไปซื้อแล้วก็
แถวนี้มีปลาทูมีอันแบบอั่วแล้วก็ แบบมัน เขาเฮ็ดหมูปิ้งหมูอิหยังนะ
โดย ถ้าสมมุติว่าจะไปอันซื้อซี้นซื้อไข่ก็ต้องเข้าตลาดหลักแปดพู้นแหละเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เจ้าก็เฮ็ดกินเป็นบ่ล่ะ
เป็นแต่ต้มหมี่อะไรเฮ็ดต้ม
<laughs> บ่ คั่วไข่ได้ซะ บ่เป็น <laughs> ให้อ้ายเฮ็ดให้กินบ่ โอ้โดย ไอ้ธงเฮ็ดกินแซ่บอยู่บ่ แซ่บแม่นบ่ย่องเอาสิบ่จัก <laughs> เคยกินฝีมือเอื้อยตีบ่เอื้อยได้ตีบ่บ่เคย หั้นเด้ อยากให้เอื้อยเฮ็ดให้กินอยู่บ่ อยาก <laughs> เสร็จบัดนี้มีหยังจะแนวเฮ็ดกินมื้อนี้เนาะ เอ้าเอ้ยราตรีสิไปอยู่หม้องใหม่ได้แล้วเจ้าบ่คิดฮอดแล้วบ่ มันคิดฮอด <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องราตรีก็ผู้สิย้ายไปอยู่พุ่นแหละแล้วได้เฮือนใหม่แหละ เฮ็ดได้บัดสิเที่ยวมาหาบัดนี้เนาะบ่ทงบ่คิดฮอดสารตีบ่ <laughs> เอาหัว <laughs> หัวได้เนาะ เที่ยวไปหากันแหล้วเนาะ เอ้ยคือหัวพี่น้องเอ้ยสิได้มาถึกใจได้นี่เนาะ
หัว
หัวซื่อๆบ่ เห็นว่าอยู่นำกันเคยอยู่นำกันบ่ อันบ่ทงก็ไปเห็นได้เนาะ
โดย
บ่องอันนั้นที่เพิ่น แล้วก็เที่ยวไปจอบกันนั่นแหละเฮ้ย อยู่นำกันเนาะเคยอยู่นำกันนะครับ ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ คันน้องราตรีก็มาอยู่พี่คือเก่าหั้นแหละเนาะมาเฮ็ดทงเฮ็ดทาน
โดย อยู่พุ่นก็บ่มีบ่องจูดถ่าน
จูดบ่รู้เป็นหยังป่าแถวนั้นก็
เพิ่นว่าอูดเฮือนว่ะอูดเฮือนแบบอยู่ใกล้หั้นนี่เพิ่นฮ้ายเดะ
บ่ เฮือนเพิ่นใกล้เฮือนคนใกล้น่ะเพิ่นบ่ให้จูด
โดย โดย
โอ้ โดย แล้วบัดนี้ก็ ต้องกับมันบ่มีน้ำพร้อมเนาะอยู่พุ่นบ่ได้มีหนองบ่
มันยากบ่มี
เออ
ก็เชิญอยู่บ้านนอกก็ยังรดคุมื้อ บ่มีน้ำแห้งอันนั้น
ต้องใช้น้ำหลายบ่นี่นะอ้ายก็บ่มีประสบการณ์เฮ็ดทานจักเทื่อ
โดย ก็หลายรดเช้ารดแลงหั้นแหละ
โอ้ถ้าบ่รดเด้
บ่รดก็มันเป็นไผ่เดะไผ่ไหม้ขี้เลื่อย
มันไหม้
โดย
มันไหม้เบิดเลยบ่ถ้าบ่รดน่ะอ๋อ
มันก็เป็นขี้เถ้าเบิดแหละ
โอ้เป็นจั่งซั้นต้องรดเอาตลอดบ่นี่ฮะ โอ้เต็มที่แล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ ของบ่ทงก็เฮ็ดคือกันแบบซี้บ่
โดย
เออคือกันพี่น้องเอ้ยไผเฮ็ดเตาใหญ่กว่าระหว่างเจ้ากับสาวตี
คือกัน สตีและเห็นใหญ่กว่าไว้เลย
เฮ้ย นี่ บ่ทงนี่สู้สาวตีบ่ได้ อ๋อของเจ้าได้เท่าไหร่นะ จักสอบนะ
ประมาณ
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งประมาณ30บางเทื่อก็ 20
30ผู้บ่หลายบ่30ฮะ อ๋อของน้องได้ซะ
ก็บ่ได้หลาย
แบบว่าเราก็30คือกันถ้าแบบมันไหม้บ่เบิดหั้นนะ
อืม
มันก็เป็นบางเตาน้อยเตาใหญ่
ถ้ามันไหม้เบิดได้ซะ
40ถ้าฮอด
40ผู้
โดย
อ๋อแต่สูสีนะเนาะ
หัก โดยหักมันก็บ่ได้ราคานำขายถูกหั้นแหละ สอบ12
12,000
โดย
โอ
บางทีก็เพิ่นบ่อยากมาซื้อเดะ
้
ถ้ามันขึ้นสุดก็5 15มันขึ้นสุด
15โดย ก็เอาไว้ให้อ้ายเด้อ
โดย
20 สอบก็ได้
ยังบ่ทันกวด
ของ น้องทงก็10 สอบ
โดย
อ้ายสิซื้อดอกอ้ายสิซื้อดอกสอบละ15นะ อ้ายสิให้สอบละ15ดอก <laughs> เพิ่นซื้อ12บ่แถวนี้
โดย
โอ
ถ้าแบ้บถ้ามาซื้อใช้รถจักรก็15ถ้ารถใหญ่แหละซื้อ12,000
พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้
เขาเอาไปขายต่อ
แม่นๆๆเพราะว่าพ่อค้านะเว้าแล้วก็เนาะ
โดย
พ่อค้ารับไปขายต่อเพิ่นก็ เอาแพงแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็ละบ่าวบ่มีหยังมาฝากมาต้อน เดี๋ยวสิเอาเงินให้อีหล่าก่อน ไปซื้อ อันนั้นเด้อเอาล่ะ ครับนมมือดู ไปลิ้นสงกรานต์ก็ได้ให้อ้ายเลย <laughs>
ถือไว้ถือไว้
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนบ่ได้จังให้เนาะ บ่ได้ไปลิ้นสงกรานต์ใช่บ่ ฮะบ่ได้ลิ้นบ่บ่ได้พากันไปลิ้นเพิ่นบ่ได้ลิ้นบ่แถวนี้เนาะ
ก็ลิ้นอยู่หามันก็ยากบ่ได้ไป
บ่มีเงินนี่แหละเนาะ
โดย
ว่าไงมันต้องใช้เงินพี่น้องเอ้ย ไปลิ้นเราก็ต้องใช้ต้องจ่ายมีหยังก็แพงแพงเดี๋ยวนี้ ลูกชิ้นก็จักไม้ละพันได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไม้ละพัน
บ่ได้
หั้นเด้
ก็สามอัน
ถ้าบ่อนบางบ่อนก็บ่ได้มีแต่ไม้ซอง
เพราะว่าไปซื้อของแต่อย่างก็แพงแพงพี่น้องเดี๋ยวนี้ ของขึ้นเบิดเนาะ แล้วก็พากันไปซื้อเด้ออันบ่าวทงโดยข่อยบ่มีแนวมาฝากมาต้อนเอาน้องอะไปซื้อแนวมากินเด้อไปสู่ แม่ตู้เฮ็ดกินเนาะ เอาซะอ้ายบ่กวนเด้อบัดนี้เด้อมันค่ำแล้วจะว่าอันหาซื้อแนวมาอยู่มากินตอนแลงเนาะ
โดย
อ้ายก็สิพาเมื่อก่อนมันค่ำมันมืดเลย เอาอยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่ดีมีแฮงปีใหม่เด้อน้องเด้อเบิด
โดย
โดยอ้ายก็คือกัน
จุผู้จุคน
โดยคือกัน
โดย <laughs> แล้วบ่าวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ บ่ได้เจอแต่หึงเติบแหละ หึงบ่ได้อีหล่าสิออกมาอีกบัดนี้ เรียนจบพุ่นน่ะป๋อโธ่แล้วบ่าวบ่ลงมาซะมันบ่เป็นชาวพุ <laughs> เรียนจบพุโอ้โธ่ ทักนะบ่าวเลยเด้อบางเทื่อนะบ่าวบ่จื้อกัน <laughs> เว้าได้เรียนจบว่าตั้งแต่หลายปีเนาะว่าก็ออกมาเยี่ยมอ้ายนี่แหละเฮ้ยเว้า ถ้าออกมาก็บอกอันให้อ้ายโทรหา อันนะบ่าวนี่เด้อ นะบ่าวสิมาลิ้นนำ เว้าได้เรียนจบเว้าอะไรก็ละบ่าวลงแล้วเฮ้ยเนาะ เพื่อสิเรียนจบก็จนเป็นชาวพุ่นแหล้ว อ่ะละบ่าวเมื่อก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อเรียนเก่งๆเด้อ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเป็นอยู่บ่บ๊ายบาย ไปซื้อแนวแซ่บๆมาชูเอื้อยอ้ายกินเด้อแมลงเด้อ นี่ให้เอื้อย <laughs> ราตรีนี่เฮ็ดชูกินแมลงเด้อ ฝีมือไอ้ทงน่ะได้กินเรื่อยแล้วนี่ได้ลองกินฝีมือเอื้อยเบิ่งแน่บัดนี้เด้อ แล้วบ่าวกลับก่อนบัดนี้ค่ำแล้วกลับก่อนเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดี
เบิดทุกคนโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ตลอดมาและก็บ่เคยข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้องธงแล้วก็น้องราตรีเนาะแล้วก็ น้องลินพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ ถือว่าอยู่กันแบบอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้องลินเพิ่นก็หากออกมาแต่พักเรียนพักสงกรานต์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยออกมาเนาะแล้วก็ อีกประมาณ 2-3 มื้อเพิ่นก็กลับเข้าไปเรียนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาอยู่นำอ้ายหรือว่ามาเยี่ยมอ้ายแหละเพิ่นพักเรียนเนาะพี่น้องเนาะก็น่ารักพี่น้องเอ้ยเป็นตาฮักตาแพง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนฮู้คนดีหั้นแหละบ่เตียงเอาเงินให้50,000แล้วก็บ่เอายื่นให้อ้ายเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่อ้ายกินเนาะถือว่าจักความสละเฉลียวพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ตอนแลงๆนั่นแหละเดี๋ยวบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ปู้ตะเวนตกดินนี่เนาะแดงแฮนๆอยู่พี่น้องเอ้ย5 โมงปลายแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับบ่าวเตียงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพี่น้องเอ้ยปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจง เจอแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโชคดีปีใหม่เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งบ่ทงเพิ่นตบเตากันจักเล็กจักน้อยเนาะ โอ้ อันนี้อันตบมันบ่นี่บ่ทง
โดย
แล้วก็หดน้ำบ่บัดนี้ฮะ
ก็ ฝนตกนะก็เลยบ่ได้หด
ถ้าว่ามันโค้งนี่มันสิไหม้แฮงโพดบ่
โดยแบบ บางเทื่อก็มันรู้แบบมันไหม้
มันรู้
โดย
อ๋อโดย ลางเทื่อสมมุติว่ากลางค่ำกลางคืนจะเฮ็ดได้อันนี้น่ะ ลางเทื่อเฮาก็ต้องลุกมาเบิ่งว่าซี่บ่นี่
โดยลุกมาจอบ
ป๊าดเตอ พี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอนได้เนาะเฮ็ดเตาก็ บ่ธรรมดา โอ้ บ่แม่นง่ายๆปานใดพี่น้องเอ้ย เอาซะสู้ๆเด้อบ่ทงเด้อเมื่อก่อนบัดนี้ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเมื่อก่อนเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้บ่จันนั่งถ่ายอยู่ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วจากเมื่อแห้งเนี่ยบ่จันก็นั่งถ่ายอยู่ริมทางผู้ เอาไปแล้วเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง